ยะลายิ่งกว่าโอเค Wat Khuha Phimuk เป็นวัดที่สำคัญของเมืองยะลา สร้างเมื่อพ.ศ. สองพันสามร้อยเก้าสิบ พระพุทธไสยาสน์ขนาดใหญ่ภายในถ้ำ สร้างขึ้นราวพ.ศ. หนึ่งพันสามร้อย สมัยเดียวกับพระบรมธาตุนคร มีขนาดความยาว แปดสิบเอ็ด ฟุต หนึ่ง นิ้ว เป็นหนึ่งในสามปูชนียสถานที่สำคัญของภาคใต้ แสดงถึงความรุ่งเรืองของพระพุทธศาสนามาตั้งแต่สมัยอาณาจักรศรีวิชัย Wat Khuha Phimuk หรือวัดหน้าถ้ำ เป็นวัดราช สังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย กรมศิลปากร ขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถาน เมื่อวันที่ แปด มีนาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด